เป็นเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์นะคะคุณผู้ชม หลังจากที่มีคนขับรถกระบะค่ะเขาตั้งคำถามรถกู้ชีพที่ไม่มีผู้ป่วย แต่ว่าเปิดไซเรนแล้วก็วิ่งรถทางขวาก็ถามถึงความเหมาะสมนะคะ เรื่องนี้ชาวเน็ตเข้ามาพูดคุยกันเยอะเลยค่ะ ไปชมคลิปกันก่อนเลยค่ะ
พี่รถกู้ชีพผมเข้าใจอยู่ถ้าพี่เปิดไฟเรนมา ผมหลบให้ทุกคันแต่พี่มาถึงพี่จี้ตูดผมและพี่เปิดไฟไล่ผม พอผมไม่หลบปุ๊บพี่เปิดไฟเรน ผมไม่หลบพี่เปิดหวอ มันสมควรไหมพี่ สมควรไหมเอาผมถามจริงพี่
รถวิ่งมาเร็วพี่ก็ต้องหลบตั้งแต่ทีแรกแล้ว
ไม่ใช่ผมจะโยกหลบอะไรไงพี่รถผมขนตั้ง4 ตัน5 ตันมันไม่ใช่
ก็ผมไม่ได้ให้ผมพี่ไม่ได้ให้โยกผมไม่ได้ให้โยกกระทันหันนี่
พี่มาเปิดโอ้โหพี่วิ่งจี้ผมรถเขาก็แซงซ้ายแล้วพี่แซงซ้ายไม่ได้เหรอพี่
นี่ก็เป็นบทสนทนานะคะระหว่างคนขับรถกระบะแล้วก็คนขับรถกู้ชีพคือเขาไปคุยกันในปั๊มเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคนขับรถกระบะก็บอกว่าเขาเนี่ยบรรทุกของมาเต็มคันรถนะคะจะให้เปลี่ยนเลนกระทันหันมันก็ลำบากทำไมรถกู้ชีพไม่แซงซ้ายไปเพราะว่าเลนซ้ายก็โล่งอยู่ฝ่ายรถกู้ชีพก็บอกว่าไม่ได้อยากจะให้เปลี่ยนทันทีไม่ได้อยากให้เปลี่ยนกระทันหันปกติเนี่ยเลนขวาก็ไม่ได้ขับแช่อยู่แล้วแต่เห็นรถมาเร็วทำไมถึงไม่หลีกให้นี่เป็นสองความคิดเห็นนะคะที่ต่างกันนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นบทสนทนาระหว่างคนขับรถกระบะแล้วก็ขับรถกู้ชีพหลังจากฝ่ายรถกระบะไม่พอใจที่อีกฝ่ายเปิดไซเรนไล่นะคะทั้งที่ไม่มีคนป่วยแถมพอขับตามมาก็ยังพบว่าอีกฝ่ายเนี่ยแวะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในปั๊มน้ำมันคือภาพนี้ หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ก็มีความคิดเห็นแบ่งเป็นสองฝากฝั่งนะคะด้านหนึ่งเขาก็บอกว่ารถกู้ชีพทำไม่เหมาะสมทำไมต้องเปิดไฟใส่ทั้งที่บนรถเนี่ยไม่มีคนป่วยอีกฝั่งหนึ่งก็มองว่าการขับรถแช่ขวาเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำเช่นกันนะคะทีนี้พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของกฎหมายกันบ้างตามกฎหมายจราจรเลนขวาแล้วปกติค่ะใช้สำหรับวิ่งแซงรถคันอื่นที่ขับช้ากว่าพอแซงได้ในระยะที่ปลอดภัยแล้วต้องเปลี่ยนเข้าเลนซ้ายทันทีเพื่อเปิดทางให้กับรถคันหลังที่วิ่งมาด้วยความเร็วแซงต่อนะคะห้ามขับแช่ในเลนขวาอย่างเด็ดขาดมิเช่นนั้นจะมีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน 1,000 บาท ส่วนกรณีรถกู้ชีพกู้ภัยค่ะก็มีพรบจราจรทางบกมาตรา 76 นะคะระบุไว้ชัดเจนเลยบอกว่าเมื่อเห็นรถฉุกเฉินในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ใช้สัญญาณแสงวิบวับหรือว่าได้ยินเสียงสัญญาณไซเรนให้ผู้ที่ขับขี่อยู่ด้านหน้าจำเป็นที่จะต้องให้ทางรถฉุกเฉินไปก่อนหากฝ่าฝืนปรับสูงสุดไม่เกิน500 บาท สรุปแล้วคุณผู้ชมยังไงก็ต้องหลบให้ทางก่อนนะคะแต่หากมาพบภายหลังว่าเป็นการเปิดไซเรนโดยที่ไม่มีเหตุผลจำเป็นจนสร้างความเดือดร้อนรำคาญก็สามารถที่จะร้องเรียนไปได้ค่ะคุณผู้ชม
คือประเด็นมันอยู่ตรงนี้ว่า 1 ตามกฎหมายขับรถแช่ขวาเนี่ยไม่ได้อยู่ละ
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมฮะส่วนกรณีของรถกู้ชีพกู้ภัยเขาเปิดไซเรนมานั่นหมายความว่ามีเหตุด่วน
ค่ะ
อืม
มีเหตุด่วนโดยที่ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปนั่งดูและรอพิสูจน์ว่ามีคนเจ็บอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าหลังจากนั้นไปพบว่าอ้าวไม่มีคนเจ็บ
ค่ะ
เช่นเหตุการณ์นี้ นำไปสู่การร้องเรียนภายหลังได้
ค่ะก็ไปร้องเรียนในกู้ภัยนั้นๆได้เหมือนกันต้นสังกัด
ครับ ด่วน หิวไงต้องรีบไปกินมาม่า
อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเหมาะสมอย่างที่ถูกตั้งคำถามแหละ
ค่ะ
นะฮะ